ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ใครจะโดนคดีเปิดชื่อ 20 เพื่อไทย ชนศาลรัฐธรรมนูญ ชูศักดิ์ห้าว ไม่ได้ถวายสัตย์ไม่ใช่ประเด็น แฉต้นตอพระบรมราชโองการลบโพสต์หนีจากกรณีศาลวินิจฉัยให้แพทองธารพ้นจากนายกรัฐมนตรี ขณะที่นายไพศาลก็มีการออกมาอ้างจะมีปัญหาเป็นโมฆะหรือไม่ โดยที่พรรคเพื่อไทยมีการออกมารับลูก ซึ่งราชกิจจานุเบกษาได้มีการประกาศอย่างชัดเจน รวมทั้งนักกฎหมายที่มีการยืนยันถึงการทำหน้าที่ของตุลาการทั้งนี้ทีมข่าว The Critics ค่ะขอนำเสนอถึงที่มาที่ไปของกรณีดังกล่าวตามข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายให้สังคมช่วยกันพิจารณาดังนี้ 29 สิงหาคม 2568 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก 6-3 วินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 เนื่องจากกรณีคลิปเสียงสนทนาสมเด็จฮุนเซนโดยมติศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมาก 6-3 คือนายปัญญาอุชาชน นายอุดมสิทธิวิรัตธรรม นายวิรุธแสงเทียน นายจิรนิตหาวานนท์ นายบรรจงศักดิ์วงปราด และนายอุดมรัตน์อมฤตวินิจฉัยความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารสิ้นสุดลง 2 กันยายน 2568 นายชูศักดิ์สิรินิน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กรณีมีการตั้งข้อสังเกตการทำหน้าที่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่พ้นวาระแล้ว แต่ยังทำหน้าที่เป็นองค์คณะในการพิจารณาคดีของนางสาวแพทองธารจะมีผลกระทบต่อคดีหรือไม่ว่านายวิสุทธิ์ชัยณรุณ สส.พรรคเพื่อไทยร่วมกันลงรายชื่อทำคำร้องเพื่อยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งความเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความวินิจฉัยความชอบตามรัฐธรรมนูญโดยจะมีการอ้างเหตุผล2ข้อคือทันทีที่มีพระบรมราชโองการตุลาการคนเก่าก็น่าจะพ้นไปในวันดังกล่าวการที่ตุลาการคนใหม่ยังไม่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ใช่ประเด็นแต่เมื่อมีพระบรมราชโองการคนเก่าก็ไม่ควรทำหน้าที่ต่อไปได้เพราะต้องถือว่าคนใหม่เป็นตุลาการแล้วส่วนจะทำหน้าที่ได้หรือไม่เป็นคนละเรื่องเมื่อถามย้ำว่ามีผลกับมติคำวินิจฉัยที่ออกมาใช่หรือไม่นายชูศักดิ์กล่าวว่าปัญหาคือหากเขาทำหน้าที่ไม่ได้จำนวนเสียงก็จะเป็น 5-3 องค์ประชุมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีเพียง 8 คนต่อมาในวันเดียวกันคือวันที่ 2 กันยายนค่ะในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษามีการเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญระบุว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายปัญญาอุชาชนเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญประกาศณวันที่ 26 พฤศจิกายน ปีพ.ศ.
2558 นั้น ต่อมานายปัญญาอุชาชนได้พ้นจากตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนื่องจากครบวาระการดำรงตำแหน่งเป็นเหตุให้ตำแหน่งว่างลงบัดนี้วุฒิสภาได้ให้ความเห็นชอบนายสราวุธทรงศิวิไลผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา 200 วงเล็บ 5 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 200 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยประกอบมาตรา 8 และมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2561 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายสราวุธทรงศิวิไลเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เป็นปีที่ 10 ในรัชกาลปัจจุบัน ล่าสุดวันนี้ค่ะ 3 กันยายน นายประพฤติ ฉัตรประภาชัย หรือว่าอาจารย์อุ๋ย นักวิชาการด้านกฎหมายได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุถึงกรณีดังกล่าวว่า ในวันที่ท่านเดิมตัดสินคดีคุณแพทองธาร ผมเห็นว่าท่านใหม่ยังไม่ได้ถวายสัตย์จึงยังปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้และท่านเดิมสามารถปฏิบัติหน้าที่ไปพลางก่อนได้ตามพรบว่าโดยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2561 มาตรา 16 และมาตรา 17 วรรคท้าย มาตรา 16 ก่อนเข้ารับหน้าที่ตุลาการต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ มาตรา 17 ตุลาการมีวาระการดำรงตำแหน่ง 7 ปีนับตั้งแต่วันที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งและให้ดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียวในกรณีที่ตุลาการพ้นจากตำแหน่งตามวาระให้ตุลาการที่พ้นจากตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าตุลาการที่แต่งตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่ อย่างไรก็ตามทีมข่าว The Critics ค่ะตรวจสอบพบว่าที่มาของกรณีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาโดยนายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายได้มีการโพสต์ข้อความตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับสถานะของนายปัญญาที่พ้นวาระไปแล้วและได้มีการแต่งตั้งนายสราวุธเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแทนโดยมีผลตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไปตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่พ้นวาระแล้วถ้าหากตุลาการท่านใหม่ยังไม่ได้เข้าถวายสัตย์ยังจะมีอำนาจพิจารณาวินิจฉัยคดีหรือไม่
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493